สวัสดีครับวันนี้ก็ มาชมกบคอนโดนะครับอัปเดตนะครับ เกษตรพลัดถิ่นนะครับ นี่เพิ่งเปิด ไม่ได้เปิดไว้นะครับ เปิดให้อาหารเมื่อกี้ครับ ยังไม่ได้ปิดนะครับ อันนี้เป็นล้อเล็กนะครับ ล้ออันนี้อีกล้อหนึ่งล้อใหญ่ อันนี้ล้อนี้ตอนแรกจะเติมน้ำเยอะกว่านี้นะครับ แล้วหลังๆมา กบมันขาเปื่อยนะครับมันแช่น้ำ บางตัวมันก็ขึ้นได้บางตัวมันก็ขึ้น กระโดดขึ้นไม่ได้นะครับ ขามันก็เลยเปื่อยเป็นแผล บางตัวก็ตายนะครับ ก็เลยลดน้ำเนี่ยข้างๆใส่น้ำนิดนึง ไว้แค่ข้าง ตรงตัวที่มันขึ้นไม่ได้มันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ กบมันขึ้นไม่ได้ทุกตัวนะครับบางตัวมันก็กระโดดขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามันจะกระโดดขึ้น ชั้นสองเนี่ยชั้นสองขึ้นได้ นี่นะครับ ก็เลยใส่น้ำ ข้างล่างน้อยๆเอาไว้ นี่มาดูอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้ก็ ข้างล่างขอบก็จะเป็น มันไม่มีน้ำนะครับขอบ มันจะมีน้ำเฉพาะตรงกลาง บ่อนี้จะใหญ่กว่าเขานะครับ สีเหลืองสวยนะครับ ตัวนู้นกินเยอะนะครับเป้งเลยอ้วนๆเลยนะครับเนาะ เมื่อวานก็ตายไป2ตัวนะครับเมื่อวาน เนื่องจาก เอา เกลือโรย ฆ่าเชื้อนะครับ โรยเยอะเกินไปนะครับ เรียกว่ากบกินก้อนเกลือก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าตอนที่ผมโรยเห็นบางตัวกระโดดกิน ผมโรยเกลือเม็ดนะครับเกลือแบบเกลือที่ เอามาจากสมุทรสาครเลยครับเกลือเม็ดเลยเม็ดใหญ่ ก็เลยโรยไปก็เลยบางตัวน่าจะกินนะครับกินก้อนเกลือ ก็ตายไป2ตัว นี่นะครับก็เลย รู้ ฆ่าเชื้อในบ่อนะครับ นานๆจะโรยทีนึงนะครับ ตอนนั้นที่โรยก็ คือโรยเกลือคือแกงเรานี่แหละครับ จะเป็นแบบเกลือเม็ดละเอียด รอบนั้นไม่เป็นไร มารอบนี้เกลือเม็ดเลย เรียบร้อยครับ กบกำลังโตเลยนะครับนี่ตัว3นิ้ว4นิ้ว อับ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  จะลองดูเขาจะลองตามไหม แต่บางตัวก็ลองอยู่นะลองตาม นี่ได้ยินบ่อนี้ร้องเมื่อกี้ บ่อล้อเล็ก เริ่มตัวแล้วนะครับ เริ่มตัวทันบ่อสองบ่อนี้แล้ว เป็นกบพันธุ์ผสมนะครับ ไปซื้อลูกกบมาจาก สนามหลวง2นะครับ น่าจะเป็นกบ ผสมกบนา กบจาน กบบูฟองนะครับ น่าจะ3สายพันธุ์ เพราะว่ามันมีทั้งตัวดำตัวเหลือง ตัวดำนี่อาจจะเป็นกบนา ตัวเหลืองนั่นก็จะอาจจะเป็นกบจาน บูฟอกอย่างนี้นะครับ เราก็มา พัฒนาของเราเองนะครับเอามาเพาะของเราเองก็จะ น่าจะผสมกบนานะครับเดี๋ยวไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนามาก่อน แล้วก็จะ ไม่รู้กี่สายพันธุ์แล้วเนี่ย ถ้ามาต่อจากเราก็ สายพันธุ์ที่4ที่5ก็ไม่รู้ นี่ครับ รอบๆนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ชมบรรยากาศ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พามาชม กบ คอนโดที่เลี้ยงไว้ใน ล้อรถยนต์นะครับ นี่ว่าจะขยายเพิ่มอีกบ่อหนึ่งนะครับ เราเริ่ม หนาแน่นแล้ว เนี่ยโดยเฉพาะบ่อนี้ นี่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะครับอยู่ขอบๆนี่ ขอบๆมันเข้าไปหลบอยู่ ข้างในก็ตัวใหญ่ๆนะ นู่นครับเห็นแตะปาก โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ